สวัสดีค่ะ แฟนคลับทุกคน แอดมินพลอยกลับมาแล้วค่ะ วันนี้แอดมินพลอยมีหนังสือดีๆ ที่น่าสนใจมาแนะนำ นั่นคือเมื่อผมแต่งเทพสงครามขาพิการเป็นอนุชายาเล่มสามจบ ของผู้เขียนหลิวโกฮวา และแปลโดยจื่อซิน หนังสือเล่มนี้เป็นแนวแฟนตาซีและการผจญภัยที่เต็มไปด้วยอารมณ์และแนวคิดลึกซึ้งค่ะ ในหนังสือเราจะได้พบกับอาจารย์ภาคประวัติศาสตร์ที่ต้องทะลุมิติมาอยู่ในร่างของจิ้งหวัง ชายหนุ่มที่ป่วยเป็นโรคขี้โรค ตอนที่เขาเข้าหอรับฮั่วอู่จิ้ว แม่ทัพไร้พ่ายที่ถูกจับมาเป็นเชลย ความสับสนและความคิดที่จะช่วยเหลือตนเอง เพื่อเปลี่ยนแปลงชะตากรรมทำให้เขาต้องหาทางสร้างความสัมพันธ์กับฮั่วอู่จิ้วเพื่อรอดชีวิตค่ะ ในระหว่างการอ่านแอดมินพลอยได้สัมผัสถึงความเข้มข้นของอารมณ์และการพัฒนาของตัวละครค่ะ ความพยายามของจิ้งหวังในการทำให้ฮั่วอู่จิ้วเห็นถึงความจริงใจและการเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งนั้น เป็นแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา แม้จะมีอุปสรรคมากมายรอบตัว การเสี่ยงชีวิตเพื่อคนอื่นก็ยังถือเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญค่ะ ช่วงที่อ่านจะมีความตึงเครียดเพิ่มขึ้น เมื่อจิ้งหวังต้องเผชิญกับความเป็นจริงในอนาคตว่าอีกสามปีราชวงศ์นี้จะล่มสลาย และเขาจะต้องถูกประหารชีวิต แอดมินพลอยรู้สึกว่ารายละเอียดเหล่านี้ทำให้เบื้องหลังของทุกเหตุการณ์เข้มข้นขึ้นจริงๆ ค่ะ และเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตของตัวละครที่ต้องเลือกที่จะอยู่หรือสู้เพื่ออนาคต จิ้งหวังหาทางเปลี่ยนแปลงชะตากรรมไปพบกับฮั่วอู่จิ้วในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ แอดมินพลอยคิดว่านี่เป็นข้อคิดในชีวิตคนเรา ว่ามันมีทางเลือกอยู่เสมอในการเปลี่ยนแปลงและรักษาชีวิตของเราเอาไว้ เสมือนกับที่บอกในหนังสือว่า เพราะว่าเราอยู่ในโลกนี้จึงต้องมีความหวังค่ะ ในมุมมองส่วนตัว แอดมินพลอยชอบเนื้อเรื่องและตัวละครที่มีพัฒนาการอย่างชัดเจน ในขณะที่มีข้อคิดและแง่มุมที่ทำให้เราสามารถสะท้อนตัวเองได้ แต่สิ่งหนึ่งที่แอดมินพลอยเห็นด้วยคือ บางช่วงของเนื้อเรื่องอาจจะมีที่เดินเรื่องช้าบ้าง แต่ก็นับว่าเป็นการร้อยเรียงที่ทำให้เรื่องราวนั้นลึกซึ้งค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับคนที่ชอบอ่านนิยายแฟนตาซีกับการผจญภัย มีแนวคิดลึกซึ้งเกี่ยวกับการรับมือกับความยากลำบากค่ะ ถ้าหากทุกคนต้องการสัมผัสกับการอ่านที่เต็มไปด้วยอารมณ์และแนวคิดใหม่ๆ แอดมินพลอยขอแนะนำให้ไปหาซื้อมาอ่านกันเลยค่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ แล้วถ้าชอบก็กดถูกใจ แสดงความคิดเห็น และติดตามช่องของ Admin Ploy กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ